เจ้าว่าแบตมันอยากหมดบ่อิหยังนี่แหละอ่าแล้วซากแล้วก็ใส่ บ่กวดมัน
เดี๋ยวเครื่องไฟไว้ท่า
โอ้ ฝา วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปส่งของนะฮะคือมีสองออเดอร์นะครับเพื่อนๆนะผมจะพาเพื่อนๆไปส่งของนะว่ามันจะได้เท่าไหร่นะแต่ มันมีออเดอร์หนึ่งอ่าแปดสิบพันกีบกับออเดอร์หนึ่งสองแสนนะครับระยะทางก็ หลายโลเติบแหละเออมาโอเค เดี๋ยวจะพาทุกคนไปส่งของหนึ่งวันกันนะครับไปกันเลย Let's go นี้เราก็มาถึงกันแล้วครับที่ส่งของแล้วเนาะ เดี๋ยวเราโทรหาเขาก่อนนะครับ สบายดีฮัลโหล อ้าวฮอดเลยเด้อเจ้าแม่นแหละบ่อนอ่าอิหยังวะฮ้านเวียงจันทน์สั่งคำพันนี่หว่า อ่าเฮาอยู่ต่อหน้าฮะ เฮาอยู่ต่อหน้านี่เลย ก็ เขาบอกว่าข้างหลังนะครับเพื่อนๆ <laughs> ผมใส่หูฟังอยู่นะ โอเค ทุ่งปง
เออเดี๋ยวเราเช็กเครื่องก่อนเด้อ
ได้ได้ได้ อ๋ออยู่ในห้างนั้นบอกโอเค อ๋อ
มานั่ง
เออ
พอดีเราสิเช็ก
เออเขาเจ้าว่าแบตมันอยากหมดบ่อิหยังนี่แหละ
แม่
อ่าแล้วซากแล้วก็ใส่ กวนมันเครื่องครับ คือไปใส่เองแม่นบ่
ตอนนี้เขาก็กดเช็ค
แม่น
อ๋อ
เครื่องนะ กดเช็คเครื่องอะไรฟังก์ชันอะไรทั้งหมดนะ ว่าโอเคหรือเปล่า
พอดีบ่มีเวลาไป
เออบ่เป็นหยัง
<laughs> ก็เลยสั่ง
เออ
ตัวนี้แม่นอัน
ตัวนี้ค่าโทรศัพท์อ่า
แม่นค่าโทรศัพท์ค่าส่ง
แต่ค่าส่งแปดสิบมา
เดี๋ยวบวก
ได้ได้
รวมกัน
แล้วก็เป็นสี่ล้านสี่แสนปลายนิดๆอ่าแม่นแหละ
สามสิบพัน
บวกอีกก็ได้
เดี๋ยว
จ่ายเงินสดหวะหรือว่าโอน
เดี๋ยวอันข้อยจะโอนสองล้านแล้วเงินสดสองล้านปลายเดี๋ยวข้อยสิอันบอก
อ๋อ ได้ได้ โดยโดย อ่ะโอเคนะครับอ่าออเดอร์แรกเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวออเดอร์ต่อไปไปลุยกันเลยนะครับ Let's go
กดซ้ำบ่กด
บ่กดมัน
เดี๋ยวเพิ่งไฟไปท่า
โอ้ ฝา
ว่ากูมีห้องแถมอีหยังเลยว่ะ
แต่ในกล่องน่ะเดี๋ยวเบิ่งในกล่อง
บ่แถมนะแถมแต่สาก
มีแต่ธงเขาใส่มา
กับอันเคสอันหนึ่ง
เองเบิ่ง
กันแต่ก็บ่ติดให้เองมึงติดเอง
เขาเจ้าติดให้ที่บอกบ่แน่ใจ
บ่ติดเด้เขาสั่งอันนี้ก็บ่ติดเด้
ติดมาเลย กันแตกแล้วรู้บ่
เขาเจ้าติดให้แล้ว
บ่ติดเด้ของกูสั่งมาก็บ่ติด
เดอันนี้มีเดเดอันนี้แหละกัน
มีแล้ว
เขาเจ้าติดให้แล้ว
แตก
ของกูแล้วบ่ติดให้
ซื้อหานเดียวกันได้นะ
อืมร้านเดียวกัน
ไอโฟนกันซะละแม่ เออ ไอโฟนเนาะ
เออ ไอโฟนนั่น
แต่ไว้บ่
สิบเอ็ด Pro Max
มันลื่น มันลื่นเนาะ มันลื่น มันลื่นกว่าซัมซุงตัวมันบ่มีอันกด
เขาบ่ค่อยงามพอเนาะ
ตัวนี้เขาก็ทำการเช็คนะครับ เช็ค
ซื้อ Wi-Fi เฮาก็ได้
ความ ละเอียดเรียบร้อยของเครื่องนะครับ
ซื้อ Wi-Fi
ว่ามีที่ไหนยังไงตำหนิบ้างหรือเปล่านะครับ ผมก็เป็นคนส่งของให้ร้านนะครับอ่ะร้านโยนออเดอร์มาผมก็อ่าพอดีว่างพอดีนะครับ <laughs> ผมก็ไปส่งนะครับ <laughs> ไปส่งให้ร้านนะครับอ่าก็คือไรเดอร์มันอ่าเขา ไม่น่าจะว่างนะเออไม่มีใครมานะมันไกลอ่ะเออผมว่าเนี่ย มันไกลมากเลยนะ อ่า แถมดึกด้วยนะครับอ่ะโอเคเขาก็ตกลงครับปิดนะครับเพื่อนๆนะอ่า นี่ค่าส่งนี่สองแสนกีบนะครับ
สิโอนหมดเลยว่ะหรือว่า
<laughs> เขาโอนเงินมานะครับ
อ๋อจ่ายจ่ายค่าโทรศัพท์ก่อนว่ะ หรือว่า
ค่ารถก่อนเด้
อ๋อค่าส่งโอเคได้ได้โอเคได้ได้
จะได้ก็อีตัดสินใจคันสิเอาแล้วก็โอนบัดเดียวซะเนาะ อ๋อ แล้วนี่มันบัญชีเราอยู่ติ
ฮะ บัญชีเดียวกันที่บัญชีหาหรือบัญชีเจ้า
โอนให้เฮาก็ได้หรือโอนให้ห้านก็ได้แล้วแต่
ฮะ
เออโอนให้เฮาเบิดเลยก็ได้เฮาไปให้ห้านต่อ
โอนให้นี่หมดแล้วก็
เออ
เออ
แล้วโอนให้หารต่อเลย
แล้วก็แล้วเลย
ค่อยโอนให้เจ้านี่ก่อนก็ได้แล้วค่อยโอนให้หา
อืม
หอดแล้ว
โอเคนะเพื่อนๆผมก็ส่งไปที่เรียบร้อยนะออเดอร์ที่สองนะได้เงินสองแสนนะอ่ารวมทั้งหมด สองออเดอร์นะครับเพื่อนๆก็คือ สองแสนกับแปดสิบพันกีบนะครับอ่าหักค่าน้ำมันก็ ประมาณ ห้าสิบพันนะหักค่าน้ำมันนะก็เหลือประมาณเท่าไหร่นะเออสองแสนกับสามสิบพันมั้งอ่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปกิน อะไรอะไรอร่อยไปกันเลย Let's go
เอาไปกูซื้อเลขกันหวะ เด้อยู่นี่แหละ
เอาตำบักหุ่งแหน่
เราจ่ายเงินแล้ว เผ็ดเผ็ดโบ
บ่บ่เฮ็ดบ่เผ็ด
ห้าหน่วย
ประมาณห้าหน่วยแหละ
ต้มหวานนัว
ส้มนัวก็ได้บ่หวาน บ่ใส่น้ำตาลหลาย โอ้โห
ยื้อฮ้อน
โคตรเยอะ
เอิ้นเรามาเอา ห่อให้ปึ๊กก้นไก่ให้สุกๆแน่เราจ่ายเงินแล้วหั่นน่ะ
ขาไก่ปิ้งเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบพันวะ
โดยมันเป็นปีกละหกสิบ
อ๋อ ตัวนี้ก็ได้ขา
โดย เอาแม่
โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆเรามาถึงห้องกันแล้วนะครับอ่าก็ผมซื้อมาก็จะมีนี่ ปิ้งไก่ ว้าว ข้าวเหนียวนะครับ นี่ ร้อนๆอ่าอร่อยเลยบอกเลยอ่า รับประกัน <laughs> แล้วก็มีผักนะเครื่องเคียงนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีเด็ดฮะ ตำ บักหุ่งโห ยั่วๆฮะใส่น้ำปลาร้าด้วยน้ำปูนะ นี่ โอ้โห มามามา เดี๋ยวลองคำแรกก่อนนะครับ อ่ะเอาปิ้งไก่โตๆเลย นะ นี่ คำแรกนะต้วยไปเลยเพื่อนๆ เออแบบเนี้ย อืม อร่อยครับ นี่ ข้าวเหนียวจ้ำครับ อือหือ อร่อยป่ะ มีผักด้วยนะ อร่อยเพื่อนๆ ดูนะคำโตๆเลย อืม ผักบุ้งนะ แล้วก็ต้วยไปแบบนี้ อ่ะ อร่อยฮะ มาอีกหนึ่งคำโตๆเลย นี่นะครับ โตๆเลยฮะเนี่ยต้วยเข้าไปฮะ แล้วก็มีผักด้วยนะ คำโตๆเลยปิดท้ายมีข้าวเหนียวด้วย โอ้จะเข้าหมดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ มากันอย่างนี้เลย โห ใหญ่จริง อือหือ โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ